โหบอกเลยว่าเปิดประเดิมมาอย่างสวยดูดิซีซั่นใหม่ครับผมนะก็สวัสดีครับผม PondOverlord ครับผมก็ซีซั่นนี้จบไปที่เจ็ดสิบสี่ดาวนะก็สกอร์ก็ประมาณนี้เลยนะจบไป บอกเลยว่า ซีซั่นใหม่มาเนี่ย ต้องเอาให้สุดกว่านี้ครับผม นาคอสจบที่อันดับสิบสี่ของประเทศนะตอนนี้ ก็ นี่ก็ผ่านมาสัปดาห์หนึ่งแล้วแหละก็กูน่าจะ ไม่ติดประเทศเออเพราะว่าพวกไม่รีแต้มมันก็เยอะเนาะแต่ไม่เป็นไรครับผมได้ไม่กล้าคิวสองรอบหืม บอกเลยว่าพี่เอาสุดจริง และเห็นว่านาคอสจะมี skin ใหม่นี่เดี๋ยวรอดูว่าผมว่าจะเป็น skin อะไรนะ เคซูพีมเจ็ดสิบสี่ลงไปคอมสองครับผมนะก็เกินห้าสิบเอ็ดดาวก็ลงไปคอมสองหมดอะ อุ้ย ไอ้เชี่ย เอ้ยผมอยากเห็นโจ๊กเกอร์ เอ็น skill แล้วอะแต่แบทแมนผมเห็นไปแล้วไงประเด็นอะ ซีซั่นใหม่ เอส สาม สองพันยี่สิบสาม โคตรเฟี้ยวบอกเลย แล้วก็เป็นริกเตอร์ผมสำหรับซีซั่นนี้นะ ก็โอเคครับผมนะก็คลิปนี้เนี่ยผมจะให้ดูตาแรกของผมนะก็เปิดประเดิมมาด้วยลูกรักของผมเลยนาคอสนะครับผมนะคลิปจะเป็นยังไงนั้นก็เข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมไม่มีการเสียเวลาเนาะไปกันเลยครับ แล้วกูอยู่กับแรงคอมมันดีไงน้องอืมโดนสวยกันหมดอะกูบอกเลย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบกันด้วยนะครับผมอยู่ผมป๊อหลอดนะโอเค มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับผมค่อนข้างที่ตื่นเต้นเลยนะตาแรกนาคอในซีซั่นใหม่ก็เปิดประเดิมมาด้วยตาแรกเลยอันนี้ตาแรกจริงๆนะก็ถ้าใครไม่เชื่อก็ เดี๋ยวดูท้ายคลิปเดี๋ยวแม่ง เดี๋ยวแม่งก็แม่งแม่งก็ให้ดูแรงอีกอะ <laughs> เขียวผม อืมบอกเลยว่าพี่เอาจริงครับผมซีซั่นนี้ เลยเห็นว่านาคอสจะมี skin ใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็น skin อะไรนะแต่เห็นว่า เห็นได้ยินแว่วๆมาแหละว่าแม่งมี skin ใหม่อ่ะ โอเคค่อยๆฟาร์มไปครับผมนะ ใครใหญ่ step การเล่นหรือว่าคลิปแนวใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมจะเป็นใจมากเลยนะเกมมา โอเคแท็กกลางครับผม โอเคต้องการเอ้ยต้องการเงินต้องการเงินใจเย็นครับน้องชาย ไม่รู้ว่าน้องจะเล่นพี่จริงแต่มูหลาดมันเล่นแปลกๆแฮะ มูหลาดไม่น่าแท็กเวฟ เวฟสองเมดปะทำไมแท็กวะ ไม่เป็นไรเราอย่าสงสัยดีกว่าถ้าเขาโยนก็ดีไปเฮ้ย โยนได้ ได้สองครับผมสวยจัดแต่ทำไมต้นไม้กูได้วะ <laughs> เอาจัดเลย โอเค ต้นไม้เกิดแทน <laughs> มันจะไม่เกิดได้ไงมันเล่นสองคิวอะเฟิร์สบัตเด้ ไม่ก็ เฮ้ยโอ้โหเลือดเหลือห้า โอเครอมังกรนะผม ดักเราก่อนดักเราก่อนใจเย็น ใจเย็นนะพ่อหนุ่มจะเดินไปทางนั้นโดนแก๊กดึงนะกูบอกก่อน สวยกันหมด เอ้ยได้อยู่นั่นน่ะ ต้องให้เพื่อนเล่น เพื่อนกูเข้าผักที่อะไรเออแต่กูได้อยู่ไงแล้วเดินออกครับผม ได้เรียบร้อยเรียบร้อยซิวซิวโดนโดนกูยกสวยครับ สวยกันหมดอะกูบอกเลยเฮ้ยโดนดึงรอดเปล่า รอดอยู่เรียบร้อยครับหมดทีมหมดทีม สุดยอด มันต้องแบบนี้สิครับคนไทย เชี่ยกูนึกว่าตาแรกกูจะโดนเซตหย่อซะแล้ว โอเคฟาร์มต่อครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็ฟาร์มต่อครับผมเพื่อการเงินที่ยั่งยืนนะจ๊ะ อุ้ยเขาได้ dark ไปละแต่ไม่เป็นไรได้มังกร buff คุ้มกว่าครับต้นเกมนะ แล้วก็ patch เนี่ยคือ Dark Slayer แปดนาทีเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งและโกงมากๆคือเมื่อปล่อยเลนไหนก็ตามเนี่ยมันจะสร้างคลื่น wave เรียกคลื่น wave อีกอะสร้างคลื่นคลื่นสีดำอ่ะคือถ้ามันชน creep ฝั่งฝั่งที่มัน อีกฝั่งหนึ่งอ่ะถ้ามันชนนะคือ creep หายหมด wave เลยและทั้งทีมที่ได้ dark อ่ะจะได้เงินไปนะครับผม ซึ่งค่อนข้างที่จะโกงเลยทีเดียว บอกเลยว่ายังไงก็ต้องได้นะ ผมแนะนำเลยว่าซีซั่นเนี่ยคือ dark แม่งโหดมากแต่มันก็จะแค่อยู่แค่ dark ของแปดนาทีนะ ถ้าสิบห้านาทีเนี่ยมันก็จะ มันก็จะเรียกว่าอะไรวะ มันก็จะไม่ไม่เรียกคลื่นมาเคลียร์ wave ของศัตรูนะโอเคประมาณนั้นครับผม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ผมต้องการคิวครับผมสวยครับ เฮ้ยซิล ชื่อซิลเก็บแห่งหลังกู สวยละจังหวะนี้ โอ้ยโห คิดติด stack เกือบตายไปแล้วครับคนไทยไม่อยู่แล้วอยู่ทำเชี่ยอะไรล่ะ ฉี่กูเอาฉี่กูเอา ไม่น่าถึงอะไม่เป็นไรครับผม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น แต่ยังไหวชิวครับผมค่อยๆเล่นครับ ไม่ยากตานี้พี่ control เกมไว้หมดแล้ว ขอแค่พี่ได้แบบ พี่ได้เล่นอ่ะขอแค่พี่ได้เล่นอ่ะ จะไม่มีอะไรเลย เย้แล้วเราก็จะมา take wave กลาง ฆ่าได้ปะวะผมไม่กล้าเสี่ยงกับไอ้ตัวเนี้ยโอเคกลางสองสยองขวัญเฮ้ย มันจะเล่นผม ผมเล่นนาคอสแล้วผมไม่กล้าเข้าซาต้ามากเลยผมโดนบินสวนโคตรบ่อยเลยผมก็เลยไม่กล้าเข้า มันเป็นโรคกลัวซาต้าไปแล้วอะโดนสวนตายหมดอะ เฮ้ย เข้าตัวอะไรดีเข้าตัวอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้มั่วจังหวะนี้มั่ว อุ้ย อุ้ยจะตายจะตายถอยก่อนไม่อยู่แล้ว ใครซวยจังหวะเนี้ยสวย เฮ้ยสวยกันหมดกูบอกเลย เก็บเลือด โอ้โหมูลาดอยู่กูกำลังจะไปเลยไหมกอดมูลาดแม่งขึ้น เดี๋ยวเพื่อนผมได้กลางไง หรือเพื่อนผมได้กลาง หรือเปล่า สวยครับ โอ้โหมันอยู่ในการคำนวณของพี่หมดแล้วตอนเนี้ย ไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายของพี่หรอกแล้วเข้าไปงัดตายเปล่า ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอะจังหวะเนี้ย ว่าเดี๋ยวมันก็เลี้ยงโตแล้วแหละเอ้ยไปนู่นละ ผมคิดว่ามันดักเมื่อกี้ แหมเฮ้ย อ่างี้ซวยดิวางอย่างนี้แล้วพี่เห็นไงเรียบร้อยครับน้องโดนเซตโยกูไปแล้ว เอ้ยโอ้โหไม่มีพันิด แล้วผมเอาพันิดลงกับตัวนั้นไปแล้วไงเสียดายจัง ไม่เป็นไรครับผม ชนะเลยเฮ้ยเขาโยนแล้วว่า เฮ้ยดูเขาพิมพ์ดิทีมกูคอกต้น ทีมกูคอนต้นจัด <laughs> ไม่เป็นไรครับน้องเพิ่งรีแรง ไอ้เหี้ย กูเจอคนไทยท้อหนึ่งรายครับผม เชี่ยไม่แปลกหรอกเพิ่งรีแรงเชี่ยแล้วคือแบบโคตรซวยอ่ะคือแบบ ถ้าพวกแบบ พวกผมที่แบบอยู่อยู่แบบแรงสูงๆใช่ปะแม่งก็มาเจอแรงต่ำๆอ่ะที่แบบบางคนก็ไม่เคยขึ้นคอนมั่งแต่รีมาแบบ คอมสี่คอมห้าอย่างเงี้ยเออแล้วแม่งก็ซวยกันหมดอ่ะกูบอกเลย จังหวะเนี้ยแรงไทยต้นซีเฮียซวยกันหมดเฮ้ยสวยจัด โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายเรียบร้อยเจอกันครับน้อง เอ้ยแล้วคนไทยผมเอาไงสวยจัดปะเนี่ยสวยได้มูลาดครับ เราฟาร์มไปก่อน <laughs> เราฟาร์มไปก่อน <laughs> เราฟาร์มไปก่อนฮะ ไม่เกิดอะไรขึ้นให้เพื่อนเล่นไปครับ จากนี้ขออนุญาตให้เพื่อนแบก ไม่สนอะไรทั้งนั้นบักเละ สวยจัดได้อยู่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 ที่แปลว่าเอาป้อมครับ สวย เอาบัฟต่อครับ โอเค เฮ้ยแต่ผมอยากได้ dark อะ เมาได้ไหมเดี๋ยวโชว์ให้ดูว่า dark dark แปดนาทีแม่งโคตรเฟี้ยวบอกเลยแม่งส่งคลื่นแบบ คลื่นอัดกระแทกให้ฝั่งฝั่งศัตรูแล้วแบบ creep แม่งไปหมดเลย และที่ดีคือ ฝั่งที่ได้ใช่ปะมันก็จะ มันก็จะได้เงินหมดเลยนะ ถ้าแบบถ้าเคลียร์ creep wave นั้นไปแล้วเนี่ยเห็นคลื่นปะเนี่ยคลื่นมันจะเป็นทางแบบเนี้ยเห็นปะ โคตรเฟี้ยว หืมเท่มากๆบอกเลย เชื่อคือแบบ ผมไม่รู้นะว่าคลื่นนี่ทำอะไรได้บ้างก็ ลืม เอาง่ายๆคือลืมนะครับผมแต่ไม่เป็นไร มันก็มันก็ช่วยแหละแต่ไม่รู้ว่าช่วยด้านอะไรแต่กูจังหวะนี้สวยครับแล้วทำไมส่งมันมาตายตรงนี้วะ แล้วผมไม่ได้อุ้ย เจอหมัดยางยืดเข้าไปเรียบร้อย เซตย่อโอเคไม่โดนผม ออกได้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  สวยจบอย่างไวเก้านาที เรียบร้อยครับผมนะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนี่ย จบอย่างไวเชี่ยกูบอกเลย ตานี้แต่ผมไม่น่าได้ เอ็ม วี พี นะเพราะว่าผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยตานี้ ตาแรกจริงๆอ่ะคือแบบ ตาแรกจริงๆนะ นี่ตาแรกจริงๆบอกเลย โอ้คอมมันดีสอง สองดาวครับผมนะ ก็ตอนแรกมันรีมาหนึ่งดาวแหละก็ชนะตานี้ตาแรกก็ได้มาสองดาวก็กลายเป็นสองดาวนั่นเอง ประมาณนั้น นะครับผมนะก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมกลับมาทำนะก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงนะครับผมนะก็ไว้เจอคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ไม่มีอะไรมากแล้ว นะครับผมก็ คิว ห้าตายหนึ่ง แอสซิสต์หกนะ บอกเลยว่าแทบไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะก็ไว้เจอคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอคลิปหน้าครับ จุ๊บมั่ว